เทศกาลปีใหม่ต่อเนื่องไปเลยกับข่าวนี้ค่ะ ก็คือว่าเริ่มนับถอยหลัง แต่ละคนก็เตรียมการเฉลิมฉลองล่วงหน้าอย่างมีความสุข แต่ว่าคนที่เหนื่อยหน่อยก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เนื่องจากว่ามีการกำหนดดีเดย์แล้ว จะตั้งโต๊ะวัดระดับแอลกอฮอล์หน้าสถานบริการต่างๆ แปดสิบแปด แห่งทั่วกรุงเทพ โดยจะเริ่มศุกร์หน้า สิบเก้า ธันวาคมค่ะพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและหน่วยงานเอกชน ร่วมเปิดโครงการชื่อ เมาไม่ขับกลับปลอดภัย ดื่มอย่างรับผิดชอบ เตือนก่อนขับ ทั้งหมดก็เพื่อจะลดอุบัติเหตุในท้องถนนที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ โดยจะพยายามให้ความรู้แก่ประชาชน เกี่ยวกับการดื่มอย่างรับผิดชอบ และเคารพกฎจราจร โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะสร้างทัศนคติที่ถูกต้องและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะคอยดูแลนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และจะช่วยลดปัญหาอุบัติเหตุในท้องถนนอย่างยั่งยืนค่ะทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่าปีนี้ใช้นโยบายเชิงรุกซึ่งหนึ่งสถานีตำรวจจะเข้าไปดูแลสถานบริการในพื้นที่จำนวนสองแห่งนำร่องก่อน โดยตั้งโต๊ะตรวจวัดระดับปริมาณแอลกอฮอล์บริเวณหน้าสถานบริการเลย เพื่อจะประเมินประสิทธิภาพในการขับขี่เป็นรายบุคคล หากผู้ใดที่มีปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจะเชิญตัวมาเลยค่ะ ให้นั่งพักก่อน หรือว่าเรียกรถสาธารณะมารับกลับที่พักแทนการขับขี่ด้วยตนเอง ซึ่งมาตรการดังกล่าวจะบังคับใช้ควบคู่กันไปกับการตั้งด่านบนถนนสายหลักและสายรองเหมือนที่เคยทำนะคะ รอบๆพื้นที่กรุงเทพมหานครเลย รวมทั้งบริเวณใกล้สถานบริการทั้งนี้เตือนไว้เลยเริ่มดีเดย์แล้ววันวันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้เป็นต้นไป เพื่อเตรียมความพร้อมช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป็นช่วง เจ็ด วันอันตราย อันนี้เริ่มต้นสอง
อืมค่ะ
สัปดาห์ก่อนปีใหม่
เราก็ต้องร่วมมือกันนะคะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ